สวัสดีทุกท่านค่ะ นี่เป็นเมล็ดสละอินโดนะคะ สายพันธุ์กูลาปาเซะ ที่นำเข้ามาถึงไทยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ เมล็ดเริ่มแตกหน่อออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เอก็จะทำการเพาะลงในถุงดำที่กรอกขุยมะพร้าวไว้นะคะ เช่นเคยเอก็จะ เพาะลงในถุงดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถอนจะส่งให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้นะคะ ตอนนี้ ยังมีต้นกล้าเหลืออยู่นะคะ ยังจองไม่เต็มนะคะ นี่เราทำการบ่มไว้ในขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้ สำหรับท่านใดที่สั่งจองเข้ามาเป็นแบบหน่อนะคะ ก็จะมีระยะนี้ แล้วก็อีกระยะหนึ่งก็คือจะเริ่ม แทงหน่อเดิมหน่อเขาเท่านี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เห็นไหมคะเขาเริ่มแตกหน่อขึ้นมานิดนึง แล้วก็ หน่ออันนี้ค่ะจะยาวขึ้นมาสูงประมาณนี้ แล้วก็เริ่มแทงรากออกมาบ้างนิดหน่อย อันนั้นก็ จะส่งได้จะราคาเท่ากันกับระยะหน่อเท่านี้นะคะ ท่านใดที่จะเอาแบบนี้เลย เพื่อที่จะไปเพาะลงแบบนี้ยังไม่แตกรากนะคะ วิธีการเพาะก็คือเอามานอนเรียงแบบนี้ค่ะ ท่านสามารถที่จะไปเพาะลงในถุงที่ท่านกรอกไว้ถุงละ1ต้น ก็เอาเมล็ดไปนอนลงแบบนี้นะคะ ถุงละ1ต้น เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาแล้วก็จะแทงรากลงไปด้านล่างได้เลยทันทีนะคะ แบบนี้ ต้นก็จะไม่ช้ำ เวลาเราถอนนะคะ เอใช้วัสดุในการเพาะก็คือเป็นขุยมะพร้าว 100% นะคะ สำหรับท่านใดที่จะกรอกลงในถุงดำเหมือนถุงดำถุงทุเรียนตรงนั้นนะคะ ถ้าจะเป็นถุงดำแบบนั้นก็สามารถที่จะผสมขุยมะพร้าวแกลบ แล้วก็ ดินนะคะสามอย่างก็คืออย่างละ1ส่วน หรือจะใช้ขุยมะพร้าว 100% ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเลี้ยงในระยะเวลานานๆนะคะเอแนะนำว่าให้ผสม3อย่างด้วยกันจะดีกว่า ถึงจะใช้ขุยมะพร้าว 100% ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในอนาคตพอเขาโตขึ้นมาค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่แล้ว เพื่อให้เขาได้รับธาตุอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแตกหน่อแล้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเลือกเมล็ดที่ แตกออกมา แล้วก็มันจะมีบางเมล็ดที่อาจจะยังไม่แตกหน่อออกมาแบบนี้ เราก็จะยังไม่เพาะนะคะ เราก็จะบ่มไว้ในขุยมะพร้าวแบบนี้ก่อน อันนี้เราก็จะทำการเพาะลงในถุงดำแบบนี้นะคะ จะส่งให้กับลูกค้าที่ต้องการแบบหน่อที่สูงขึ้นมาประมาณ15เซนนะคะ สูงขึ้นมาประมาณนี้15เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ก็จะมีรากแล้วยาวประมาณ10เซนเช่นเดียวกันนะคะ รากยาวเท่านั้น แล้วก็ไปเพาะชำ ลงในถุงดำ ท่านใดกลัวว่าเพาะแล้วมันจะไม่งอกนะคะ ก็จะเอาแบบต้นแบบนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะเพาะตั้งแต่เขายังเป็นหน่อแบบนี้ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าชุดนี้เอก็ยังบ่มไว้ในตะกร้าแบบนี้อยู่ ยังมีอยู่นะคะ สามารถที่จะ เลือกขึ้นมา แล้วก็จัดส่งให้กับทุกท่านได้ วิธีการจัดส่งแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหน่อแบบเนี้ยเอจะห่อไปกับขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ เป็นขุยมะพร้าวสด ก็คือจะใส่ เมล็ดที่แตกหน่อแล้วแบบนี้ ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปด้วย แล้วก็ห่อถุงพลาสติกนะคะ ห่อถุงพลาสติกแล้วก็จะห่อกระดาษอีกรอบนึงเพื่อป้องกันไม่ให้มีการขยับ เขาก็จะอยู่แบบนี้เขามีความชื้นแล้วก็หน่อเขาไม่กระทบกระเทือนด้วยนะคะ ถึงปลายทางปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขุยมะพร้าวก็จะเปียกๆนะคะ เขาจะมีความชื้น เปียกแต่ไม่แฉะน้ำไม่เยิ้มนะคะ ในความชื้นที่เพียงพอ รากก็จะไม่เน่าหน่อก็จะไม่เน่านะคะ ถึงปลายทางปลอดภัยแน่นอนค่ะ ท่านเอาไปก็สามารถเพาะชำโดยที่วางถุงเพาะชำไว้ในที่แสงรำไรนะคะ เหมือนของเอเนี่ย ตรงนี้เอวางไว้ใต้ต้นลองกองนะคะ ต้นลองกองกับต้นเงาะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ จะได้รับแสงช่วงเดียวก็คือช่วงประมาณ 11 โมง นะคะ ช่วง 11 โมงจนถึงประมาณบ่าย 2ถือว่าแดดแรงมาก แต่ว่า บ่าย 2เป็นต้นไปก็จะเป็นร่มแล้วค่ะ เพราะเอไว้ข้างบ้านตรงนี้ เพาะมา2รุ่นแล้วนะคะ สถานที่ตรงนี้ก็ เหมาะต่อการเพาะต้นกล้าค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นทุเรียนที่เอเลี้ยงแดดไว้ ตรงนี้ อันนี้เป็นสละชุดที่แล้วที่ว่าต้นเขาไม่สมบูรณ์นะคะ เหลือเอก็จะใส่คาถุงไว้แบบนี้เหมือนเดิม ค่ะ ตรงนู้นเป็นต้นกล้าทุเรียนนะคะ ที่เอเลี้ยงแดดไว้ เจอแดด 100% ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นเพาะต้นกล้าสละอินโด ค่ะท่านใดสงสัยก็โทรมาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะคะสละอินโดกุลาปาเซ่นำเข้าจากประเทศอินโดนะคะ เป็นสายพันธุ์ต้นตำรับเลยนะคะ เป็น G1 เลย ไม่กลายพันธุ์นะคะ ท่านเอาไปปลูกก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ทุกต้นเลย เดี๋ยวเอจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะคะ โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ เอจะส่งของทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วก็สนับสนุน เอมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ